สวัสดีค่ะ พบกับเมลอนนะคะ และรายการอยู่ติดบ้านกินเที่ยวไม่ว่าจะสายกินสายเที่ยวสายไหนก็มาสิคะ วันนี้นะคะเมลอนอยู่ที่พัทยาแถวหาดจอมเทียนนะ เดี๋ยวจะพามาดูโรงแรมที่เมลอนจะนอนคืนนี้ ชื่อว่า Zand Morada Pattaya นะคะ เป็นโรงแรมที่อยู่แบบติดทะเลแบบนี้เลย ก็คือข้ามถนนปุ๊บถึงทะเลเลยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูว่าด้านในมีอะไรยังไงบ้าง ตามไปเลยค่ะที่ Zand Morada นะเขาก็จะมีคาเฟ่ด้วยนะ เป็นของโรงแรมชื่อว่าปลาดาวคาเฟ่นะ ส่วนด้านหน้าเนี่ยขึ้นมาก็จะเจอสระว่ายน้ำเลย สระว่ายน้ำของที่โรงแรมนะคะ เปิดบริการตั้งแต่ เจ็ดโมงจนถึง หนึ่งทุ่มนะตรงนี้นะคะ คือสามารถที่จะมานั่งจิบเครื่องดื่มได้เลยค่ะ แล้วก็ชมวิวบรรยากาศทะเล เดี๋ยวเราเข้าไปดูฟรอนต์ด้านหน้ากันค่ะด้านบนนี้นะคะ ก็คือจะเป็นโซนร้านอาหารนะ หรือว่าจะเป็นถ้าเกิดใครพักที่เนี่ย ก็คือจะเป็นโซนสำหรับนั่งทานอาหารเช้านะคะเดี๋ยวเมลอนจะพาทุกคนขึ้นไปดูห้องที่เมลอนพักนะคะ อันนี้เมลอนก็คือจองเป็นห้อง Deluxe Sea View ก็คือเปิดประตูข้างหลังห้องปุ๊บก็คือจะเห็นทะเลเหมือนที่เราเห็นด้านหน้าโรงแรมเลย เดี๋ยวขึ้นไปด้านบนกันค่ะตอนนี้ก็มาถึงห้องที่เมลอนพักแล้วนะ เขาก็จะให้คีย์การ์ดมานะ ในห้องนะคะ พอเปิดเข้ามา ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นห้องน้ำเป็นโซนเปียกโซนแห้งนะ แล้วเขาก็จะมีพวกผ้าห่ม มีพวกผ้าห่มเสื้อคลุมอาบน้ำ แล้วก็จะมีน้ำเปล่าให้สองขวดชากาแฟก็คือฟรีนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นตู้เสื้อผ้านะ ก็จะมีตู้เซฟให้ด้วยถัดมาตรงนี้ก็คือจะเป็นเตียงนอนนะคะ มีทีวี มีโต๊ะ ส่วนด้านนี้ของเมลอนที่เลือกเป็นห้องแบบซีวิวนะ เปิดม่านมาเช้าตื่นมาเจอวิวทะเลแบบนี้เลย มองไปด้านล่างค่ะ ก็จะเป็นวิวสระว่ายน้ำนะ ทะเลก็คือสามารถข้ามถนนแล้วก็เดินถึงได้เลยค่ะ สะดวกมากๆเลย นี่นะเมลอนพาทุกคนมาที่เป็นโซนคาเฟ่ที่มีชื่อว่าปลาดาวนะ โซนคาเฟ่นะคะเขาจะเปิดบริการ เจ็ดโมงเช้าจนถึง last order ก็คือ ห้าทุ่มนะ ก็จะมีเครื่องดื่มไว้บริการนะ เค้กเนี่ยก็คือมีหลากหลายมากเลย อย่างวันนี้ก็จะมีพวกชีสเค้กนะ เริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยสิบ บาท mixed berry cheese pie หนึ่งร้อย หรือจะเป็นพวกเค้กทีรามิสุก็คือ เจ็ดสิบห้า lemon tart เจ็ดสิบห้า ราคาไม่ได้แรงนะ ส่วนด้านนี้ ก็จะเป็น เค้กไอศครีมเพิ่มนะคะ หรือว่าถ้าเกิดใครอยากจะนั่งทานอาหารเนี่ย ก็สามารถสั่งโซนนี้ได้เลยนะ เขาก็จะมีอาหารเป็นแบบพวก à la carte ต่างๆ เดี๋ยวเรามาดูเมนูกันนะ เมนูอาหารเนี่ยเขาก็จะมีอย่างเช่นเป็นพิซซ่า เป็นพวก appetizer ต่างๆนะ หรือว่าเป็นยำ จะเป็นซุป สลัดนะคะ เป็นพาสต้านะคะ เป็นเมนูกับข้าวอาหารไทยก็มีนะ แล้วก็เป็นพวก à la carte อาหารจานเดียวนะคะ แล้วก็จะมีเป็นพวก main course เป็นพวกสเต็ก แล้วก็อันนี้ก็คืออย่างเป็นพวกขนมเครื่องดื่มเบเกอรี่ต่างๆนะ ก็สามารถที่จะเลือกได้เลย ถ้าเกิดใครไม่อยากออกไปข้างนอกนะคะ เครื่องดื่มเขาจะมีทั้งค็อกเทล ม็อกเทลนะ
Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show.
Good morning ค่ะ เดี๋ยวเมลอนจะพาทุกคนไปทานอาหารของโรงแรมกันค่ะ ตามไปเลยค่ะ สามหกศูนย์สี่ค่ะ
หกศูนย์สี่เชิญเลยค่ะอะไรบุฟเฟ่ต์ด้านในลูกค้า
ด้านนี้นะก็จะเป็นพวกลายขนมปังปิ้ง เราก็สามารถเลือกขนมปังปิ้งเองได้เลย เขาก็จะมีพวกแยม สตรอเบอรี่ เนย แยมส้ม ด้านนี้นะก็คือจะเป็นพวกเมนูไข่ต่างๆ เป็นพวกไข่ดาว ไข่ม้วน ไข่ลวก scramble นะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นพวกผักสลัด แล้วก็เป็นพวกซีเรียลนะ ด้านนี้ก็จะเป็นพวกน้ำ เป็นนมสด เป็นน้ำส้มนะ อันนี้ก็คือจะหนักขึ้นมานิดนึงก็จะเป็นพวกข้าว มีข้าวขาวข้าวผัด มีผัดผักนะคะ และนี้น่าจะเป็นผัดหมู อันนี้ผัดซีอิ๊ว ฝั่งอันนี้จะเป็นข้าวต้ม แล้วก็จะมีสปาเกตตี้นะคะ แฮมไส้กรอก ขนมปังแบบบัน แล้วก็อันนี้จะเป็นขนมปังสังขยาค่ะ ด้านนี้ก็คือจะเป็นเครื่องดื่มนะคะ เป็นชา นี่เป็นกาแฟนะ ก็สามารถเลือกได้เลยค่ะ
Check the mic and make sure it sound right, boy.
ถ้าเพื่อนๆมาที่พัทยานะคะ ก็อย่าลืมแวะมาพักกันที่ Zand Morada Pattaya นะคะ เพราะว่าที่นี่เขามีครบแล้วก็อยู่ติดทะเลแบบนี้เลยนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามพวกเรารายการอยู่ไม่ติดบ้านกินเที่ยวพักพบกับพวกเราได้ทุกวันเสาร์เวลา สี่โมงนะคะ ที่ช่อง Bright ที วี ฝากกดติดตามติดต่ออเมรอนแสนดีก๊อตแฟนเพจอยู่ไม่ติดบ้านกินเที่ยวพักค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of.